ว่าไหนกันได้ ว่าก็ผีออกมาควบว่าคำมาผีห้องโศกกันแทงว่าถอมเอ้ยผีไม่ผีตัวเออผีไม่หยองไม่หุ้งกุ้งเลยกกว้างนั่นเออวันกันมาบักหินขึ้นชิบชีเบอร์คำในเออทำไมไม่มาหินมาขึ้นชิบชีเลยพอมาก็แบบเขามาถักเอาอย่างละมาหินเอ้ยเนี่ยเจ้าอย่างเอาซึ่งยังไงบ่จบบ่จี้เสียงเออไม่ผีมาหินมังวุ้น วุ้นมันยักปากยักขึ้นเยอะยักขึ้นไปก็มาหินมังหินน่ะป้าปันกวักหัวมันทำไมเอาตายไปแล้วยาว อากุศลในตายเอาน่ะพอตายมาในก็ในหลุมในจะเป็นทางในหลุมได้เป็นหมักเวยังไงน่ะก็ไม่นะเป็นหมักกุ้งงากจ้ากว่าที่ไหนก็ไม่ผีมันนั่นจองกว่าอยู่ด้วยก้นก็ไม่ก็อยู่ด้วยแล้วเนี่ยก็อยู่ได้ก็อยู่ด้วยคนขวัญขวัญชายคนก็ในอันเป็นเจ้ากู้สูในไก่ชี้เจียเมืองปีปองไรอาสังเจ้าไรอยู่หน้าต้องแปดสิบปีไปสิบแปดสิบปีไปแปดสิบไปแปดปีเนาะเพราะว่าเช่นแต่เสียมันเจ้าตายเอ้าซ้ำเอลูขวันกวนเมืองน่ะเนี่ยก็เปื้ออากู้สูตราเป็นพีว่าขวัญชายเอ้าจัวกวนหายตี้ตี้เดตาจัวกวนหลีเนี่ยนี้มันเจ้าตายกว่าเอ้านี่ป่านก็มันเจ้าไปสู้ ตั้งในตั้งหน้าก็มันจะไปชู้เด้ก็ไม่ชู้มาอยู่ในเกกวนอยู่ในหัวผายขาปลาปลาปตั้งขวากวนเนี่ยนะว่าโจกินโจหรูได้เป็นผาเป็นเจ้าอากมาเป็นเจ้ากู้สู่อันกับเป็นขุนหอคำนั่นเออโจให้โจหมึกเป็นผาเออเป็นอากู้สู่ตะลาไออันเป็นเออไออากู้สู่นั่นเออในจึงเออจอมมาอยู่กูยิงกูใจอยู่เพราะอากู้สู่เขามีก็ตะลาก่อนใครถามเออเพียเป็นเจ้าก็ อำไข่หันกอบในเดียอากู้สู่ตราในมันสุ่มกุมงุมตันยาวกู้สู่ตราในมันจ่องช่วยปังช่วยเลี้ยงเดียจ่องในเนปันเฉพาะตราดูก่อนนะกวางว่าอากู้สู่ตราในมันจูหมึกจูเรื่องเออจูเฮ็ดกูสมกูเมียวเออจูตาเตเป็นอาจูนั่นปันที่เมียว จูตาเตเป็นอาเปียดหลายหลายก้อยยาวกอบในเดียเนปันเฉพาะสารกาลูกก่อน อากู้สู่ตราเนี่ยเป็นเมียวหมึกน่ะอ่อนเฮาเฮ็ดบ่อันอ่อนเฮาเฮ็ดอันเฮาเกี่ยวก้อยเฮาได้เปิ้นบ่เกี่ยวจ้อมเฮานั่นกว่าก้อยกะอายะสามันในสัมปันกำเหลียวก้อยเอออากูสูตลาในกูสูตลาในสัมปันเอาร้อยร้อยก้อยหวานออกมาหวานหูเย้าจงก้อยหวานมานะเจอไว้เออก้อยกะอากูสูตลาแกมันหวานเอาไก่ชบตัวไก่ปุ่มเออ เออกำในปรุงแจกมันเจ้าหือได้ในเหตุการณ์ดีการยัดเออกรรมฐานที่แพทย์ภาวนาซอกแกเหตุการณ์ดีการยัดในมันหวานเอาร้อยร้อยก้อยเอออากูสูตลาป้องกันยามปลาเนี่ยก็หวังปลามากินจอกกินปิ้งกินเลยก็มันหวานกำเหลียวก้อยเออ ไอ้ยาฉางปั่นกำเหลียวเออเออเอาหมูไก่กินก็มันหวานกำเหลียวไว้เออเจ้าไว้กำเหลียวเออลักของเปิ้นมาคนใดเออเออจวนปืนโคปืนเนี่ยคนใดกำเหลียวเออก้อยไก่เหตุการณ์กู้สูเนี่ยตอนต่อตีได้มากกำเหลียวนั่นมันนับตัวเลยจงว่ามันเชิงเลยมันจะเมียวขี่ม้าเลยเออมันจะเมียวขี่ม้าน่ะอากู้สูตราเนี่ยเมียวขี่ม้าเนาะเออป้อมหมอคือได้ทำไปเอากู้สู่เขานั้นตกน้ำหมอยก่อนเออต้องได้เปิ้มันด้วยๆน่ะคนถ่อมตราเขาตั้งเสียงก้อยกากำในตองเอาเย็นเจเจดาว่าเจคุณหลายล้อนางเก็บจางสว่างหูแล้วมาดูเก็บพังนะหูลีลองสองตั้งเปิ้ชวมแล้วตราซับปิญญูแก่นเจ้าป้าจอมหอไว้เป็นต้อยกู้สลา อากุศลา พ่อกาลาด้วยร้องจิ้มจอมความหอ เนี่ยปันยิงใจหนังสะพอป่องแจงก้อยกาน้องใจ อันนาเป็นแดนคุณดีเมืองคำมวนเจอคอช้างจ่าน้องใจอายมือว่านั่นกู้สู่อยู่ในอันต่างแลจองว่ามียตามยตากรุณาเป็นเจ้าสัตเทเมก็มีเมียเมกวางเยา ก้อยกาปีไอมันในอาศัยอากุศลานานนำหนาป้นเสียงที่มาอยู่เคียงตู กับแลตั้งนี่แนวลอยลอยปล่อยปังธรรมอหอปั่นคุณนางต้องปักความสู่เตียงไข่ปันลูกก่อนเยา อากุศลามามีหัวเจอคิงมันวันคืนอายเช้ากี่เดียวตูแลไปได้ก็ทางสางต่อมือน้องมันปลายแปดมันนั่นอาสาไรชิดฉีวะเลหาอุบลูกยิงอาเปิ้นหานางในนางนานางหนุ่มนางหน่วยนางจืนหาเกียมื่นขาวของหานางอ่องนางอีก็เลยก็ไปได้ทางต่อคือปามิเน อุวากาอุกาอาสักมันผู้ใดชาวหายเอาไปได้กวนซ้อนต่อนาเสือเปียวป้องหอมหอมสองกว่าปือมันในต่างเฮ็ดอีกต่างป้องแขนปึงต่างเสียวต่างเฮ็ดมันนั่นจำงา เราเห็นมันนั่นจำต้องเอาดีๆและมีสีเสาหน้าพังและผู้ในแลล้อนางถ่อมกว่า พี่ใหญ่มันนั่นวาสนาสังบ่ในจึงมาวาสนานวนเลือกลูกลาพึกยากินเหล้าเข้าปางท้ายไก่อากาเฮ็ดเจ้าไหนกูบ้านไงจะให้เหมือนไฟ ช่วงว่ากาอุบลูกยิงเมียเปิ้นก็เปิ้นป้ออ่ำปันชนะโตเต้นางรัดไลทากูมานยามันในหาก็เมียแก่น หาเก้าลูกยิงพวกเราก็เปิ้นไปเปิ้นอุ้มเมียเปิ้นปะเนาลาลาคนใหญ่คนแสนแด่เพิ่นก็ปากว่าอย่าเปียวตายนั่นมักยาไอ้นั่นมักยาไอ้นั่นลูกลาไอ้นั่นได้ดองไอ้นั่นหมอชอกซ้อมแผ่นเหรียญห้องควายเออ มาในตั้งเยต่างกวางเมื่อเต่าจ้ามาหนองเจ๊พวงประหลอมช่างป่าเย็นตั้งเย็นมันในเจ๊ป่าลำป่าลูกจูเอาป่าปอกควักเอาป่าจูลูเอาป่าหมาป่าเผือกจริงอันนั้นเอิดป้นเชียงที่หมอเขียนหอยหมอเขียนตัวกูไหวเงา พอได้เนื้อร้อยก็กาเป็นเมียนอ่อนจวนอ่อนอ่าป้นเชียงที่หมอเขียนพอเจ๊ตั้งเฮ็ดต่างปองชิงมันแก่นหรือเจ๊ได้เมื่อกวายเอ อย่อกำไร เนี่ยปันเฉพาะตลา ผีอากู้สู่หลวงด้านไม้อยู่ด้วยพี่ยายมันอยู่ยาวอยู่ด้วยมาเจมึงเด็กจ้าเกิดมากกว่าก้อยกากำในเฮ็ดไหนเฮ็ดแล้วอย่ามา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 อาชาอะไรสิบสีน้องใจไปแปดมันเหี่ยวกำในมันก็ใหญ่กว่าใจกว่าชีวะชีวกชีเจ็ดชีแปดชีเก้าหยิบมาเช้าปอดปอนตาที่ว่ากินจ้างอ้างเสียงปืนเบียกไม่เบียกตอกว่าปืนบอกกาตาตีกว่ามันกว่าไอ้นี่เนี่ย มันจะอย่าปีเจมันมีผ้าไหวลายมีควายงานตัวหนึ่งมีวัวเมลูกกูหนึ่งมันจะอย่างไหน เอาในเฮ็ดปีเจเมียเลยมันใครไล่ว่าใครไล่อะ อ๋อเดี๋ยวหาเก้าลูกยิงปืนก็แล้วก็พำเจึกก็แล้วก็พำเจึกก็ปืนมันมึกหนาก็เปืนหนึ่งก็ปืนมันจางด่าก็เปืนหนึ่งก็ปืนมันย้อนดึกลูกลามักยากินเดาเปืนหนึ่งก็ปืนว่ามันไก่ร้องไผ่เดี๋ยวให้กลางคืนเปืนหนึ่งมันในกอบไหนแด่กะหาเก้าลูกยิงเผยก็ลูกยิงเผยสัมป้อมเจึกมันยาวกำในปัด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 ไอ้ดันกำใน มาในเตี้ยงง่ายๆเมื่อล้อมตัวกองพวกอะไรติดกัดพวกแก่ขันก็มันนอนพวกกลางวันเจียงจวนจวนก็มันลูกการจะชุกเฉยๆมันหลูนอนวันเด้อพอนอนวันอย่าหลูเละพอเหลียหลูนอนป้อมนอนก็หลูเละการมันชุกเฉยๆอันนั้นก็หลูหาชอบกินปูกินปลาอันนั้นก็หลูหาคุดอีกกุกเมียงมันวันแต่ได้อยู่หลายป้อมมีหนังเก่า มันในเตี้ยแค่แก้วไอ้เก่าเฮือนเด้อพวกเปิ้นกินเนื้อกินปลากะหาเดี๋ยวเฮือนนั่นเข้ามีพักกับมีเฉมือ มันก็ก้นก็เหลียวก้อย อ่าโลทนเตี้ยทนเตี้ยมันได้ไหมหาเก้าลูกยิงเผอก็เปิ้นว้าหาลูกยิงเปิ้นเนาะเออนางเออนี่เอออย่าไปกาเก้ามันไอ้นั่นไอ้นั่นเออก็ปือว่ามันนั่นตั้งเฮ็ดตั้งปองเนี่ยตั้งตั้งหลังเตี้ยตั้งปองมันนั่นเตี้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเฮือนได้เต็มมือเฮือนอูเฮือนเมียเขาเฮ็ดไว้หลวงในเออหลังตุ้ยซับบ่มองถอยอเออซับบ่ยอกบ่พูดบ่ขาดซับบ่ยาทางยังซับบ่ยาทางยางเออเฮือนน้ำกลางกาหือชีได้แต่หมอเฮ็ดเหมาในที่ว่าคนอย่าก็อาซักซับบ่ได้เป็นชาวชาวปลายมียายเปิ้นเออหลังตุ้ยวูมัดกตารางก็บ่เฮ็ดบ่คุณบุรีบุรัดกายมาตารางก็บ่ไหวบุรีบุรัดเออใต้ดีกูล่ะผมก้อยกูโว้เฮือนมันลุ่มที่หูตูโว้ควายมันก็ยาวเออไอ้นี่มันขี้ข้านหนานอนลึกลูกลาเข้าปังยาก็เข้าปังไพ่เข้าปังไพ่ก็เข้าปังเรามันในเฮ็ดไหนก้อยก้อยหากินปูหูกินปลาหาหากินหากินปูหูกินปลาหากินหอยใกล้ก้อยตัวชัดลัดหาตัวเถินเพื่อเกิดไม่กิ่งการปกวีน้องโกนวันจางมันมันตื้นกะชีปอกชีเผามันว่าเขาเนี่ยจะก้นกินจางเปิ้นเขาเนี่ยจะก้นขี้หาเปิ้นเขาเนี่ยจะก้นเออกินจางเฮ็ดปันการเปิ้นเขาเนี่ยมีอยู่หลวงวัวเขาเนี่ยมีอยู่หลวงควายเขาเนี่ยมีอยู่หลวงพอไว้ไล่ไปยังหมื่นเฮือนเฮาล่ะใครว่าเห็นจ้าเขาได้แก้ให้ปืนก่อนซ้ำไปวันไหนเนี่ยเอออุบตัวเก่าโมอยู่แค่แค่แค่ไหนเตี้ยเตี้ยขี้เตี้ยพวกกลางหนาวมาไก่ยาเขาเฮินแล้วก็กินเฮินนั่นพวกกลางคำมายาเขาเฮินแล้วก็กินเฮินนั่นพวกเตะปะตั้งอุบเตะย้อมกวมพวกเตะดังรวมเดี่ยมย้อมเป็นเหงพวกดองใจเหตุการณ์เดี่ยมมีดองมีตาชางก็เฮ็ดถึงนายตั้มหมอดูก่อน อย่าเปียกะเชือกมันอีกเขาเออนางเขาเออเปิ้นสั่งสอนสูงมาลูกหญิงเปิ้นเจ๊เจ๊ว่าว่าอาสักมันไปได้ชาวหาย่ำไปมีเม ว่ะ เออกว่าอาจารย์เส้นได้ดีมันมีเมเออถ้าเก่าเขาว่าเจนจ้าได้ดีดีอาจารย์ยอกแน่เจ้าสั่งกูบนาโคยอกได้ยังเอาเจ้ากูบเลยอยู่นะเออโคยอกได้เจ้าเขาว่ามันมันยอกเก่าผ่ามือสามนิ้วเนี่ยก็สั่งเอาตานมากูบสักก็ยังจางตันหันห้อยได้หันห้อยกูบมาหนูอาจารย์ยอกนี่มันจางเอาสังกูบเย้ายาวเย้ายาวกว่าในอาจารย์มันยอกเจ้าสังกูบกันใน กอบในเดเนปันเฉพาะตราก็เบอากูสูมามีเนเจอเออกลึกกลึงชะไปกลึงกันมาว่าเฮ คำจำเจไรเมก็หนึ่งอยากกำนายนายเนปันเจเจเดียไอในซ้ำได้มีเมหนังเก่า จ้าเชว่าเปิ้นเฮ็ดเหล่าก็ไม่ซ้ำคืนออกแกนมาผ่านตันได้เสก็มือตันได้เสก็คูบกับดหูกวนอ่ะเมื่อม้วนเมื่อเล่ากำในเฮ็ดเสียงซ้ำที่ได้มีเมหนังลาบกำในบอกไว้ดิจัตลาในแดสัทเทหลงเฮือนจังโตกนานมีอาจารย์กลางลานางยิงแก่นลายข้าหนอเนือง เฮ้ยซ้ำที่ได้เป็นลูกเขยสัทเทกันน้องใหญ่ทางเชี่ยวเลยอ่ะ เฮือนสัทเทโด ว่ะ คืนจังโตกนั่นว่ะไม่ คืนจังโตกกันแล้วกำในขาผมเมมีมาลูกหญิงก็ว่ะกะเขา ห่างก็ห่างนี่เนี่ย อาโล ลับปะตังเตนะ เออ ตัวก็สับปะติดตัวนวดอะสับปะตันเป็นปะตันเป็นหูหัวละ ฮัลโหล เราก็แล้วขาวก็ขาวมาหิวด้วยน้ำหนักใครมีมูก็ย่อมอีดว่ะเออ พ่อแม่ต้องได้มาสาวปันว่าน้ำมูเล่ว่ะ มือมันเด็กๆกันนะนางมูเล่นางเมย์นางเมนางมูสองปีว่ะ ฮาดีนัด ลูกสองขานาย เออใครกินนางปานเจียน ใครนอนอยู่ปานนอนใหญ่มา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 อย่า นางนี่มูเลเกาผมเชย่อยหย่อนวะพ่อแม่ฮักเจเมื่อเป็นลูกอ่อนจริงเอียงตัวอำเจ้าหน้าเจ้าอ่อนเตรียมเสียงอ่อนมูเล เป็นตั้งตันเจอช่องขายปู่โผเมเมากาดนาก็ยังมาจ้อมปีจ้อมเอินจอมบ้านแล้วขับมาจอมเสียชีวใจอ่อนเตรียมเสียงอีสูงขึ้นลอยลอยโหจามีย้อย ยอ กำในนางมูลีในฮาดีนาตะกาเขาเอออย่างมาสองขวบสามปีสี่ขวบห้าปีหกขวบเจ็ดปีแปดขวบเก้าปีหัวก็มีย้อยบ่ได้กับไว้ก็สับว่าชุดไว้ตั้งขวางบ่ได้กับการอากาศชุดตั้งวัน ป้ออ่ำท่าเม่อ่ำท่าเอาว่าตานางเฮ็ดน่ะอย่ามาอาชักสิบเอ็ดหนักของสองอาชักถึงมาสิบสองเป็นสาวอาตานตานอาชักสิบสามอาหารเอ็ดเอ็ดอาชักว่าสิบสี่เป็นสาวสวยปีตึงนอนเดียวอาชักสิบห้าแขนจางว่ากันมาเจ็ดหลักตอนเช้าตัวหมาร้อนร้อนยาวอาชักสิบหกตกไม้เอาถึงอาชักสิบเจ็ดเต้นจางไข่ก้อยกากันนาย เออกว่าเปิ้มอูเมียน่ะกว่าเปิ้มอูเมียว่าได้เตรียมเรียกอ่ำเจ๊กได้เตรียมเลี้ยงน่ะช่างเป็นจังเรียกจุกผ้าก็มันตื้นน้ำตื้นแข็งเสเลยอ่ำเจ๊กได้เตรียมมือมันกวนกวนอ่ำเจ๊กได้เตรียมมือลักอ่อนเนื้อไผ่ออกมาน่ะกำในเป้โปเป้เมียน่ะใจเมียใจเมือกใจเรื่องน่ะกำในใจป้อด่านทีพายคือคนใจก็เลยก็ทางห้างน่ะเออใครเฮิรนเขาเตะกลางเฮ็ดเฮิรนเจ็บอ่ำแบบการนางยิงขยันจรูกว่าตั้งแล้วก็เจอมันว่าขยันจากว่าตั้งแล้วก็เอาเจอลูกยิงมันว่าเย้าอ่ำว่าอะไรเตรียมเรียกอ่ำเจ๊กเลยเตรียมเลี้ยงน่ะลูกเขาเนี่ยก็มันได้เขียงตัวพ่อตัวเมียมาเย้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 ากำไรเจ๊เย้าอ่ะ เพราะมันว่ามีลูกเขาหมอว่าเขาแค่เป็นเขาแค่เป็นข้าทิ้งเขาน่ะพอมีลูกเด้เขาหมอสอนหมอเอาในเด้อเขาหมอสอนลูกก็หมอเอาในเขาใกล้เป็นข้าน่ะเพราะว่าในลูกดาวันลูกดาเมียเขาได้หุงข้าวหุงพักเลี้ยงเฉยเฉียว เออในหุงข้าวพักเลี้ยงเฉียเฉียวข้าวอ่ำหมอหุงน่ะพักอ่ำหมอหุงข้าวอ่ำหมอหุงพักอ่ำหมอหุงน่ะข้าวอ่ำหมอหนึ่งน้ำอ่ำหมอเจ๊กน่ะเอออันหมอในหมอหางเครื่องกาป้อยน่ะหมอหางคือหมอหางโคหมอโทษนับข้าหมอตามุนน่ะหมอย่อมชอบหมอคบต่อคนใจน่ะ เออ อันมันหมอนาอีไน เออจังว่า หมอหางเครื่องเตี้ยมจางลาดเนี่ยว่าเสียป้อกับป้อยก็ป้อป้อยไหวมาป้อกัดกัดป้อกัดไหวมือ เออเออป้อลองหางเครื่องหางโคโทเขียวเตี้ยมจังว่าโทโทเขียวป้อขาวฉลอดเตี้ย จางใครเอากำในอูเมียว่าได้น่ะป้อว่าช้ำใจดำน่ะป้อจะลำช้ำชุดวันก่อนก็จันติ๊กชิกอำไล อำไลอูเมียใครจอกเอวน่ะป้อเชียวดอกวอกตื่นว่าไรเอาป้ออูเมว่ากำเล็บเจี๊ยกกำใหญ่น่ะอูเวว่ากำใหญ่เจี๊ยกกำหลงน่ะชุบป้อกงกลูเอาอามโกป้ออามโกเมีย ลูกแน่ก็เปิ่มเย็นเย่บ่เมียอันแหมเตรียมเรียกอันเตี้ยกได้เตรียมเลี้ยงมันฉีได้แข็งแล้วจางจุบแข็งยาวอ่ำจางจุบแข็งยาว หยาบเอ้ยหยาบเอ้ยคนนรกาในลูกฮักเป็นลูกจ้างน่ะมือใหญ่มือมือมันเรียกอ่ำป้อมแหมน่ะอ่ำสอนลักสอนแหลมน่ะไว้จะลือจะลาเอากาล้วนแค่เฮ็ดว่าน่ะอย่ามากาฉุงไม้เอากำเตี้ยขึ้นเหยียบหูปอหูเมปอแค่แพ้แป๊บแป๊บยาวเป็นแคบเจ้าแน่เป็นแคบเพอก็สติตราชีเผยชื่อมันคนเอาในรอกาในก็เลยเหลี่ยมอันมีลูกก็เลยเหลี่ยมอันมีล่างมีเผานอพอเรามีตัวมีเจ้าเชียยุบนำคันธาสองป้าถ้าอิญญามิญญากันอยู่ในกามาวุฒิดิสาวุฒิโอ้ในจึงดูเลยเอาตลาหูในสั่งสอนสูงมามีลูกมาก็อย่าเปียวขับลูกเขาหน้าแถวเออคนลูกเขาเออขึ้นเปี้ยกินเขาอันวันนั้นเอาตลาในสั่งสอนสีงามงามสีกำโดยตาว่าลูกสองขาในอามว่าได้ อามว่าได้ยกำไน เออจ้างว่าเอาว่าเงินคำเนี่ยขยับปันเหมาก็แล้วก็